เคยสงสัยกันไหมครับว่าในโลกของตลาดทองคำที่ราคาแกว่งไปมาตลอดเวลาเนี่ย พวกเทรดเดอร์มืออาชีพเขาคิดเขาวางแผนกันยังไง วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกแผนการเทรดจริง ๆ ของพวกเขากัน ว่าเขารับมือกับความไม่แน่นอนกันแบบไหน คือลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ การวิเคราะห์ตลาดเนี่ยมันก็เหมือนกับการวาดแผนที่ผจญภัยเลย มันไม่ใช่การเดาสุ่นไปเรื่อยๆนะ แต่เป็นการเตรียมเส้นทางหลักไว้ แล้วก็มีเส้นทางสำรอง เผื่อว่าเจอพายุ เจอสภาพอากาศที่ไม่คาดคิด คือพร้อมสำหรับทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นนั่นเอง และแผนที่ที่เราจะมาแกะรอยกันในวันนี้เนี่ยไม่ใช่แผนที่สมมุตินะครับ แต่เป็นเอกสารของจริงเลย เป็นบทวิเคราะห์ที่ทำขึ้นมาสำหรับสัปดาห์นั้นโดยเฉพาะเลย ซึ่งมันทำให้เราได้เห็นภาพชัดๆ เลยว่า การวางแผนในโลกความเป็นจริง หน้าตามันเป็นยังไง นี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย แผนนี้มันไม่ใช่การแทงสูงต่ำว่าต้องถูก100%แต่มันคือการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับทุกผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นได้ ก็เหมือนกับนักบินนั่นแหละครับ ที่ต้องมีแผนสำรองไว้เสมอเผื่อเจอปัญหาเฉพาะหน้า เอาละครับ มาเริ่มการแผนที่ดูจุดแรกกันเลยดีกว่า ในส่วนนี้เราจะมาดูภาพรวมของกลยุทธ์หลักที่นักวิเคราะห์คนนี้เขาวางเอาไว้สำหรับสัปดาห์นี้กันก่อน คือจุดที่น่าสนใจของแผนนี้เลยนะ มันไม่ได้อยู่ที่การฟันธงว่าราคาจะขึ้นหรือจะลง แต่อยู่ที่การเตรียมแผนไว้ทั้งสองทางเลย ไม่ว่าตลาดจะไปทางไหนก็มีแผนรองรับไว้แล้ว ซึ่งนี่เป็นหลักการบริหารความเสี่ยงที่ฉลาดมากๆเลยนะครับ เพราะมันช่วยลดการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเวลาที่สถานการณ์จริงมันเปลี่ยนไป ก่อนที่เราจะไปลงลึกในตัวแผนการเทรดนะ เรามาทำความเข้าใจคำศัพท์พื้นฐานที่จำเป็นกันก่อนดีกว่านิดนึง จะได้เข้าใจแผนของเขาได้แบบทะลุปรุโปร่งไปเลย คำแรกคือแนวรับหรือ support นึกภาพง่ายๆเลยมันก็เหมือนกับพื้นห้องนั่นแหละครับ พอราคาทองคำมันตกลงมาถึงระดับนี้ปุ๊บก็มีแนวโน้มว่าจะมีคนรู้สึกว่า เอ้ย ถูกแล้ว แล้วก็เข้ามาซื้อกันเยอะทำให้ราคามันมีโอกาสดีดตัวกลับขึ้นไปได้ ส่วนอีกคำหนึ่งก็ตรงข้ามมันเป๊ะเลยครับ คือแนวต้านหรือ resistance อันนี้ก็คือเพดานห้องเลย พอราคาพุ่งขึ้นไปแตะระดับนี้ก็มักจะมีแรงขายเทออกมาเยอะทำให้ราคามีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงมา เพราะฉะนั้นจำง่ายๆเลยครับ แนวรับก็คือพื้น ส่วนแนวต้านก็คือเพดานสองอย่างง่ายๆ นี่แหละที่เป็นเครื่องมือพื้นฐานสุดๆ แต่มันสำคัญมากที่นักวิเคราะห์เขาใช้สร้างกลยุทธ์ที่เรากำลังจะไปดูกันต่อจากนี้ เอาละครับ พอเราเข้าใจเรื่องแนวรับแนวต้านกันแล้วเนี่ย ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่านักวิเคราะห์ เขาเอาแนวคิดนี้ไปสร้างเป็นแผนการเทรดจริง ๆ ที่จับต้องได้ยังไง มาดูแผน A กันก่อนเลยนะครับ นี่คือสถานการณ์ที่เขาคาดว่าราคาทองจะวิ่งขึ้นไปชนเพดาน หรือแนวต้านนั่นแหละ กลยุทธ์ที่ใช้ก็คือ short sell พูดง่ายๆก็คือเขาคาดการณ์ว่า พอราคาขึ้นไปถึงจุดนั้นแล้วเนี่ย มันน่าจะปรับตัวลดลง แต่สิ่งที่ฉลาดมากๆในแผนนี้คือ เขาไม่ได้เทหมดหน้าตักในครั้งเดียวนะครับ แต่จะแบ่งเข้าเทรดเป็น 3 ส่วน หรือที่เรียกกันว่าแบ่งเป็น 3 ไม้ตามระดับแนวต้านย่อยๆ วิธีนี้มันคือการกระจายความเสี่ยงชั้นยอดเลย เพราะถ้าเกิดราคามันยังฝืนขึ้นไปต่อ เขาก็มีโอกาสได้เข้าเทรดในจุดที่มันดีขึ้นไปอีก แล้วถ้าสถานการณ์มันกลับกันล่ะ ถ้าเกิดว่าราคามันไม่ได้ขึ้น แต่กลับปรับตัวลดลง มาทดสอบพื้นหรือแนวรับแทน ไม่ต้องห่วงครับ เขามีแผน B เตรียมไว้แล้ว นั่นก็คือ buy limit หรือพูดง่ายๆก็คือ การตั้งใจรอซื้อเมื่อราคาตกลงมาถึงจุดที่มองว่าน่าสนใจนั่นเอง และก็เหมือนกับแผนแรกเป๊ะเลยครับ แผน B ก็ใช้กลยุทธ์เข้าซื้อแบบขั้นบันไดเหมือนกัน คือค่อยๆ ทยอยเข้าซื้อตามแนวรับต่างๆ จะเห็นเลยนะครับว่าไม่ว่าตลาดจะขึ้นหรือจะลง นักวิเคราะห์คนนี้ก็ได้วางกับดัก เอ้ย วางแผนเอาไว้อย่างรอบคอบหมดแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ แผนการเทรดที่เราเพิ่งดูกันไปเนี่ย มันเป็นแค่แผนระยะสั้นสำหรับสัปดาห์นี้เท่านั้นเอง ทีนี้เราลองมาซูมเอาออกมาดูภาพที่มันใหญ่ขึ้นกันหน่อยดีกว่าว่าแผนนี้มันสอดคล้องกับภาพรวมยังไง เห็นไหมครับว่าแผนที่เราเพิ่งดูกันไปเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนของสัปดาห์แรกเท่านั้นเอง แต่พอเรามองภาพรวมที่ใหญ่ขึ้น จะเห็นว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของแผนที่ที่ยาวกว่า ซึ่งนักวิเคราะห์เขาคาดการณ์ว่าอาจจะมีการปรับตัวลงต่อเนื่องในสัปดาห์ถัดไปอีก นี่แหละครับคือตัวอย่างของการคิดเชิงกลยุทธ์ที่เชื่อมโยงการตัดสินใจระยะสั้นเข้ากับเป้าหมายที่มองไกลออกไป นอกจากการวิเคราะห์กราฟราคาแล้วเนี่ย อีกหนึ่งข้อมูลที่สำคัญมาก ๆ ที่นักวิเคราะห์เขาใช้ประกอบการตัดสินใจ ก็คือการติดตามพฤติกรรมของนักลงทุนรายใหญ่ หรือพวกกองทุนต่างๆ นั่นเองครับ ข้อมูลอีกชิ้นที่น่าสนใจมากก็คือการไปแอบดูว่าปลาใหญ่ในตลาดเขากำลังทำอะไรกันอยู่ และนี่คือข้อมูลจาก SPDR ครับ เป็นกองทุนทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย จะเห็นเลยว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ยมีแรงซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลย ซึ่งมันก็เป็นสัญญาณที่ช่วยยืนยันความเชื่อมั่นของนักลงทุนสถาบันได้เป็นอย่างดี
และตัวเลขนี้ก็คือบทสรุปของทั้งหมดครับ ยอดซื้อสุทธิเข้ามาถึง 8.58 ตันในเดือนเดียว นี่เป็นข้อมูลเชิงลึกที่ช่วยยืนยัน และเสริมความมั่นใจให้กับแผนการที่เขาวางไว้ทั้งหมดเลย
และหลังจากที่เราได้เดินทางตามแผนที่ของนักเทรดมืออาชีพมาทั้งหมดนี้แล้ว มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจขึ้นมานะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการวิเคราะห์ตลาดการเงิน มันเป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยตัวเลข ข้อมูลสถิติเป๊ะๆหรือมันเป็นศิลป์ที่ว่าด้วยการวางกลยุทธ์ การปรับตัวและการอ่านใจตลาดกันแน่ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อจริงๆนะครับ